NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ หลวงปู่บอกก่อนออกจากบ้านให้ว่าสั้นๆ วันทั้งวันจะมีแต่ความโชคดี ท่านผู้ฟังคะ วันนี้ขอนำเรื่องจากนี้จะโชคดีตลอดไป เผยเคล็ดลับวิธีอธิษฐานฝากดวงไว้กับหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ขอกราบขอบพระคุณ ข้อมูลจากท่านพระอาจารย์วรงคต วิริยธโร หรือหลวงตาม้า วัดถ้ำเมืองนะ จังหวัดเชียงใหม่ มีเรื่องเล่าขานที่น่าอัศจรรย์มาก เกี่ยวกับหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ที่มีผู้คนจำนวนมากนำไปใช้แล้วเกิดปาฏิหาริย์อัศจรรย์มากมาย นับวันจึงมีผู้เคารพศรัทธาหลวงปู่ดู่มากขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งปัจจุบันพุทธศักราช 2566 ที่ผู้คนเดือดร้อนจากสภาพเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ตกต่ำ ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร นอกจากหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ หลังจากนำไปปฏิบัติแล้วดีจึงถ่ายทอดกันต่อๆมา ไม่ว่าจะเป็นการสวดคาถาพระมหาจักรพรรดิ การปฏิบัติตามคำสอนของหลวงปู่ดู โดยเฉพาะวิธีเจริญพระกรรมฐานและอื่นๆอีกมากมายค่ะ และหนึ่งวิธีที่จะขอแนะนำวันนี้ ก็คือวิธีการอธิษฐานฝากดวงไว้กับหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ซึ่งถ่ายทอดโดยพระอาจารย์วรงคต วิริยธโร หลวงตาม้า วัดถ้ำเมืองนะ จังหวัดเชียงใหม่ วิธีการอธิษฐานฝากดวงไว้กับหลวงปู่ดูมีดังนี้ค่ะ ให้นึกถึงหลวงปู่ดูพรหมปัญโญ แล้วอธิษฐานบอกท่านว่า ขอยกให้หลวงปู่เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้หลวงปู่ช่วยดูแลทั้งทางโลกและทางธรรม และขอฝากดวง ฝากชีวิตนี้ไว้กับหลวงปู่ดู นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนกว่าข้าพเจ้าจะเข้าสู่พระนิพพาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านผูกพันกับสมเด็จองค์ประถมเป็นพิเศษ ก็เพราะท่านเคยอธิษฐานอย่างนี้กับองค์สมเด็จประถมนี่แหละ คราวนี้ถึงแม้สมเด็จองค์ปฐมท่านเข้านิพพานไป ท่านก็ยังตามมาดูแลหลวงพ่อฤาษีลิงดำได้ หลวงตาม้าได้อธิบายเพิ่มเติมอีกว่า ถ้าทำอย่างนี้ต่อไปเรื่องซวยๆจะไม่ค่อยมีในชีวิต เพราะเราฝากดวงไว้กับหลวงปู่ดูแล้ว สำหรับบางคนมีเคล็ดอยู่ว่า ให้อธิษฐานจิตฝากดวงกับหลวงปู่ดูในตอนเช้าของทุกๆวันก่อนออกจากบ้าน แล้วจะพบกับสิ่งดีๆตามมา วิธีอธิษฐานฝากดวงไว้กับหลวงปู่ดูดังที่กล่าวไว้ข้างต้น ได้เผยแผ่ไปอย่างกว้างขวางในสายศิษย์สายหลวงปู่ดูพรหมปัญโย หลายคนได้ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าใช้ได้ผลจริง ไม่ว่าชีวิตจะประสบปัญหาอย่างไร ติดขัดเรื่องอะไร ถ้าอธิษฐานฝากดวงไว้กับหลวงปู่ดูแล้ว เชื่อว่าบารมีของท่านจะช่วยเหลือให้พ้นอุปสรรคต่างๆ และนำแต่สิ่งดีๆมาให้ทั้งในทางโลกและในทางธรรม หากใครไม่รู้ว่าชีวิตจะเดินต่อไปอย่างไร ก็ให้อธิษฐานจิตฝากดวงไว้กับหลวงปู่ดู อาจพบเจอกับทางออกที่ดีสำหรับตัวเองก็เป็นได้ค่ะ แต่การจะอธิษฐานฝากดวงให้ได้ผลนั้น ก็ต้องมีความศรัทธาเชื่อมั่น เพราะศรัทธาย่อมนำพาให้เกิดปาฏิหาริย์ได้เสมอค่ะ และก่อนออกจากบ้านอย่าลืมกราบพระถวายชีวิต พร้อมกับแผ่เมตตา ก่อนออกจากบ้านให้ทำตามนี้ทุกวัน ตั้งจิตให้สงบแล้วว่า พุทธัง ชีวิตตังเม ปูเชมิ ธัมมัง ชีวิตตังเม ปูเชมิ สังฆัง ชีวิตตังเม ปูเชมิ กราบพระ6 ครั้ง กราบด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ พุทธังวันทามิกราบ ธัมมังวันทามิกราบ สังฆังวันทามิกราบ ครูอุปัชฌาย์อาจาริยคุณังวันทามิกราบ มาตาปิตุคุณังวันทามิกราบ พระไตรสิกขาคุณังวันทามิกราบ บทอาราธนาพระ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง อาราธนานังกะโรมิ ธัมมัง อาราธนานังกะโรมิ สังฆัง อาราธนานังกะโรมิ คาถาหลวงปู่ทวด น้อมระลึกถึงปู่ทวด แล้วว่าคาถานี้ นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา คาถาหลวงปู่ดู น้อมระลึกถึงหลวงปู่ดู แล้วว่าคาถาดังนี้ นะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโย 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 หลังจากนั้นให้ว่าคาถาพระมหาจักรพรรดิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศีสะหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันทัง สีวลีจมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ บทแผ่เมตตาให้กับตัวเอง อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุกโขโหมิ ปราศจากความทุกข์ อเวโรโหมิ ปราศจากเวร อัพยาปัชโชโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายและความเบียดเบียนทั้งปวง อนีโคโหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทแผ่เมตตาให้แก่ผู้อื่น สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทิน ให้สำรวมสติ สำรวมกายวาจาใจ สวดมนต์แผ่เมตตา โมทนาบุญ แล้วอธิษฐานสิ่งที่ปรารถนาค่ะ คำสอนหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ เรื่องของจริงของปลอม เมื่อหลายปีก่อนได้เกิดไฟไหม้ที่วัดสแก บริเวณกุฏิตรงข้ามกุฏิหลวงปู่ดู แต่ไฟไม่ไหม้กุฏิท่าน เป็นที่น่าอัศจรรย์ใจแก่ศิษย์และผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างยิ่ง ถึงขนาดมีฆราวาสท่านหนึ่ง คิดว่าหลวงปู่ท่านมีพระดี มีของดี ไฟจึงไม่ไหม้กุฏิท่าน ผู้ใหญ่ท่านนั้นได้มาที่วัดสแก และกราบเรียนหลวงปู่ว่า หลวงปู่ครับ ผมขอพระดีที่กันไฟได้หน่อยครับ หลวงปู่ยิ้มก่อนตอบว่า พุทธังธัมมังสังฆัง ไตรสรณคมนี่แหละพระดี ผู้ใหญ่ท่านนั้นก็รีบบอกว่า ไม่ใช่ครับ ผมขอเป็นพระองค์องค์อย่างพระสมเด็จนะครับ หลวงปู่ก็กล่าวยืนยันหนักแน่นอีกว่า ก็พุทธังธัมมังสังฆังนี่แหละ มีแค่นี้แหละ ภาวนาให้ดี แล้วหลวงปู่ก็ไม่ได้ให้อะไร จนผู้ใหญ่ท่านนั้นกลับไป หลวงปู่จึงได้ปรารภธรรม อบรมศิษย์ที่ยังอยู่ว่า คนเรานี่ก็แปลก ข้าให้ของจริงกลับไม่เอา จะเอาของปลอม การบวชจิตบวชใน หลวงปู่เคยปรารภว่า จะเป็นชายหรือหญิงก็ดี ถ้าตั้งใจประพฤติปฏิบัติ มีศีล รักในการปฏิบัติ จิตมุ่งหวังเอาการพ้นทุกข์เป็นที่สุด ย่อมมีโอกาสเป็นพระกันได้ทุกๆคน มีโอกาสที่จะบรรลุธรรม บรรลุมรรคผลนิพพานได้เท่าเทียมกันทุกคน ไม่เลือกเพศ เลือกวัย เลือกฐานะแต่อย่างใด ไม่มีอะไรจะมาเป็นอุปสรรคในการสำเร็จได้ นอกจากใจของผู้ปฏิบัติเอง ท่านได้แนะเคล็ดในการบวชจิตว่า ในขณะที่เรานั่งสมาธิเจริญภาวนานั้น คำกล่าวว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ให้นึกถึงว่าเรามีพระพุทธเจ้าเป็นพระอุปัชฌาย์ของเรา ธัมมังสรณังคัจฉามิ ให้นึกว่าเรามีพระธรรมเป็นพระกรรมวาจาจารย์ สังฆังสรณังคัจฉามิ ให้นึกว่าเรามีพระอริยสงฆ์เป็นพระอนุสาวนาจารย์ แล้วอย่าสนใจขันธ์ห้า หรือร่างกายเรานี้ ให้สำรวมจิตให้ดี มีความยินดีในการบวช ชายก็เป็นพระภิกษุ หญิงก็เป็นพระภิกษุณี อย่างนี้จะมีอานิสงส์สูง จัดเป็นเนกขมบารมีขั้นอุกฤษทีเดียว ต้องสำเร็จ หลวงปู่เคยสอนว่าความสำเร็จนั้นมิใช่อยู่ที่การสวดมนต์อ้อนวอนพระเจ้ามาประทานให้ หากแต่ต้องลงมือทำด้วยตัวเอง ถ้าตั้งใจทำตามแบบแล้ว ทุกอย่างต้องสำเร็จ ไม่ใช่จะสำเร็จ พระพุทธเจ้าท่านวางแบบเอาไว้แบบนั้น ครูบาอาจารย์ทุกองค์มีพระพุทธเจ้าเป็นที่สุด ก็ได้ทำตามแบบเป็นตัวอย่างให้เราดู อัฐิท่านก็กลายเป็นพระธาตุกันหมด เมื่อได้ไต่ตรองพิจารณาให้รอบคอบแล้ว ขอให้ลงมือทำทันที ข้ารับรองว่าจะต้องสำเร็จ ส่วนจะช้าหรือเร็วนั้นอยู่ที่ความเพียรของผู้ปฏิบัติ ขอให้ตั้งปัญหาถามตัวเองก่อนว่า สิ่งนั้นบัดนี้เราได้ลงมือทำแล้วหรือยัง และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ